สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cloud Song นะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์นะครับแนะนำการเล่น Rogue นั่นเองครับซึ่ง Rogue เนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับ Assassin แล้วกันนะครับซึ่งข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือโจมตีไวนะครับแล้วก็มีอัตรา cri อ่าแล้วก็มี skill ล่องหนด้วยนะครับส่วนข้อเสียหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความบางนั่นเองนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ skill นะครับแล้วก็อธิบาย skill เกี่ยวกับ Rogue ก่อนนะครับไปที่หน้า skill เลย อ่ะเรามาถึงหน้า skill ของ Rogue ครับขออธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับอ่าใน skill เนี้ยมันจะมี passive ของ skill อีกด้วยนะครับเช่นเราอัพ skill เนี่ยไปถึงห้าปุ๊บมันจะปลดล็อก passive ด้านขวานะครับอ่ะมาดู skill แรกครับ skill Charge นะครับพุ่งโจมตีศัตรูด้านหน้านะครับอ่าแล้วก็สร้าง damage กายภาพนะครับได้รับ combo หนึ่งหน่วยนะครับ combo นะครับมันคืออะไรมันคือการสะสม stack ของ Rogue นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราสะสมครบสาม combo เนี่ยเราจะสามารถใช้ skill สองนั่นเองนะครับก็คือ Shadow Onslaught อ่าท่านี้ต้องใช้ combo นะครับอ่าสามหน่วยไปอย่างน้อยนะครับในการใช้ skill นี้ กลับมาที่ท่า Charge ครับมาดูที่ passive นะครับอ่า passive ของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเป็นเวลา สองจุดห้า วินะครับผมในส่วนของตรงนามง damage เนี่ยผมจะไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการอัพ skill ด้วยนะครับอ่ะ skill ต่อไปนะครับ Shadow Onslaught นะครับ แยกร่างโจมตีนะครับเป็น skill เอ โอ อี นะครับเป็นวงกลมอ่ะแต่ว่าไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็ในส่วน passive เนี้ยจะเพิ่มอัตราคริ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนว่าจะใช้ท่านี้เนี่ยจะต้องใช้สาม combo นะครับ skill ต่อไปครับ Blade Dance นะครับหมุนตัวโจมตีศัตรูนะครับเป็น damage กายภาพนะครับ เมื่อโดนเป้าหมายเนี่ยจะได้ combo หนึ่งหน่วยนะครับต้องโดนนะถ้าไม่โดนเนี่ยคือเราจะไม่ได้ combo นะครับอ่ะก็เป็นสะสม stack ใช้ท่า Shadow Onslaught นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Passive Blade Dance นะครับอันนี้คือดีมากๆเลยก็คือดูดเลือดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดอัพไปแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะอันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมก็ได้ทำการอัพ skill Blade Dance เพิ่มเติมให้ดูนะในส่วนนี้เนี่ยผมลืมไปว่ามันสามารถเอ่อเลือกสล็อตได้นะครับอันนี้ผมก็เลือกสล็อตใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็อัพ skill Blade Dance นะครับรวมไปถึง passive ด้วยอ่า passive เนี่ยผมอัพไปถึงห้าเลยนะครับอ่าอันนี้จะบอกว่ามันสามารถดูดเลือดได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับยิ่งอัพก็ยิ่งได้เยอะนะครับเริ่มต้นมันอ่าสี่สิบนะครับแล้วก็น่าจะเพิ่มทีละห้าถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้คือได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบ skill นี้ให้ดูครับว่ามันดูดเลือดแรงจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบที่มอนข้างๆแล้วกัน อ่ะลากมา อ่าเดี๋ยวมันตีสักครู่หนึ่งครับ อ่าแล้วกดใช้ skill ดูนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้จะดูดเลือดมัน สี่ร้อยแปดสิบแปด หน่วยนะครับ อ่ะอันนี้ มอนมันมัน dodge นะครับ <laughs> ติด dodge นะ อ่ารอสักครู่ นี่ฮะสี่ร้อยแปดสิบแปดหน่วยนะครับเยอะมากๆเลย อ่าดูอีกครั้งนึงช้าๆนะครับ เห็นไหมสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งตีแรงเท่าไหร่มันก็ยิ่งดูดแรงเท่านั้นถูกไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage อ่ะอันนี้เราตี skill หนึ่งเนี่ย มันแปดร้อยสิบสี่ใช่ไหมอ่าคิดจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือประมาณสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ ลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดเราตีเป็นพันเป็นหมื่นละอ่าถ้าตีเป็นหมื่น อ่าถ้าตีเป็นหมื่นก็ดูดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอ่าก็ครึ่งหนึ่งก็ได้ประมาณ อ่า หกพัน น่ะอ่าสมมุติว่าตีหนึ่งหมื่นก็ดูด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกพัน ถือว่าเยอะมากเลยนะ หกพัน เนี่ยนะฮะอ่า <laughs> ถือว่าเยอะมากอันนี้คือมันยังตีเบาอยู่นะครับมันก็เลยอาจจะเห็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ดูดเลือดนะครับของ Rogue นะครับผม skill Blade Wielder นะครับก็จะเป็นการขว้างมีดไปด้านหน้านะครับแล้วก็สร้าง damage กายภาพนะครับแล้วก็ติด stun เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้า วิในตัวของ skill นะแล้วก็จะเพิ่ม combo หนึ่งหน่วยนะครับ ส่วน passive ของ Blade Wielder เนี่ยมันก็จะบวก stun นั่นเองนะครับอันนี้ก็ตามนี้เลยนะฮะถ้าเลเวลหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง วินะครับเลเวลสองก็ หนึ่งจุดสี่ วิยิ่งอัพก็ยิ่งติด stun นานนะครับสำหรับ skill นี้ skill ต่อไปครับ Invisibility นะครับ skill นี้ก็เป็นหายตัวนะครับเป็นทีเด็ดของ Rogue นั่นเองนะครับระหว่างหายตัวก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับในส่วนของ passive ผมยังไม่ทราบนะเพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกเลยตอนเวลสิบห้านะครับอันนี้ก็แบบคร่าวๆไปก่อนละกัน ต่อไปครับอันนี้เป็นการโจมตีธรรมดานะครับก็คือ Deadly Interlink นะครับโจมตีปกตินะครับอ่าในเวลาสองวิเนี่ยจะได้หนึ่ง combo นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับมันจะมีสายเพิ่มเติมนะตอนแรกเราจะเป็น Rogue นะครับก็จะให้เลือกสาย Slayer กับ Shadow Dancer นะครับ เนี่ยชุดเปลี่ยนเลยนะ อ่ะสำหรับอ่าสาย Slayer นะครับมันจะโดดเด่นไปทางการสะสม stack ครับแล้วมันก็จะเป็นการเอ่อเร่งค่าครินั่นเองนะครับส่วนสาย Shadow Dancer เนี่ยคริเนี่ยมันจะอยู่ใน skill เลยนะครับอ่าเท่าที่ผมทราบนะเดี๋ยวตัวเกมเปิดจริงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้แบบคร่าวๆก่อนมันมีสองสายเนาะอ่า อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบอ่ะ skill นะครับที่ monster ด้านข้างนี้แล้วกันเนาะ monster ป่าเนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าเห็นไหม skill ก็จะประมาณนี้ครับ จะเห็นว่าด้านใต้หลอดเลือดเนี่ยมันจะมีดาวกระจายเห็นไหมอันนี้คือการสะสม combo นะครับเห็นไหม อ่าแต่พอใช้ท่าสองครับมันก็จะหายไปสามดาวอ่า ก็เรียกว่าใช้สาม combo นั่นแหละนะฮะอ่าเห็นไหมจะหายไปสามดาวครับ อ่าการเล่นก็จะประมาณนี้ อ่าซึ่งสาย Slayer ผมว่าน่าจะเป็นสายวน loop skill นี่แหละอ่าแล้วก็สะสม stack ประมาณนี้ฮะ อีกสายหนึงเนี่ยครับ Shadow Dancer เนี่ยคือมันจะคลิกที่ skill อ่าเท่าที่แปลมานะ อ่าอันนี้เป็น skill หายตัวนะฮะที่ผมเพิ่งเปลี่ยนใส่เข้ามาอ่าลองกดหาให้ดูครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ skill นี้แน่นอนว่าคงได้ใช้ตอน พี วี พี นะครับตอน พี วี อี คงไม่น่าได้ใช้ <laughs> นะฮะอ่าประมาณนี้แล้วกันหายตัว อ่ะเดี๋ยวจะหายให้ดูอีกครั้งนะครับมันสามารถใช้ skill พุ่งไปหาได้ด้วยนะครับ นี่ตามวงนี้เลยอ่ากดอีกครั้งนึงก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับประมาณนี้นะสำหรับ Rogue นะครับสำหรับการแนะนำอ่ะการเล่นอาชีพ Rogue นะครับก็ประมาณนี้ละกันหรือว่า Assassin เนี่ยที่เรารู้จักกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับข้อดีก็คือมันโจมตีเร็วนะครับแล้วก็มีในส่วนของ cri นะครับมีดูดเลือดมีหายตัวนะครับข้อเสียคือบางอ่ะอย่างที่รู้กันนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นอาชีพนี้กันนะครับเพราะว่ามันเท่นั่นเองครับส่วนตัวผมก็มองว่าเท่นะอ่ะเน้นอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะมีสองสายให้เลือกนะครับ Slayer กับ Shadow Dancer นะครับอ่าเท่าที่แปลดูเนี่ย Slayer มันจะโดดเด่นไปทางการสะสม stack เหมือนที่เราเล่นอยู่เนี่ยนะครับสะสม stack แล้วก็จะมาเพิ่ม combo ของในส่วนของ cri นะครับ ส่วน Shadow Dancer เนี่ยมันก็จะโดดเด่นไปทาง cri เหมือนกันแต่ว่ามันไปทาง skill เลยนะครับที่เขาอธิบายคือ skill มันเป็นทาง cri เลยอ่ะเหมือนกับการใช้ skill แล้วก็คือ cri ไปเลยกับ skill นะครับเท่าที่อธิบายประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบอาชีพนี้นะครับหรือว่าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในอาชีพถัดไปนะครับในเกม Cloud Song นะครับวันนี้ช่องแม่ดำตัวกลมหรือช่อง blackcat เนี่ยก็ต้องขอลาน้องๆหนูๆไปก่อนนะครับ จูจ้า